คืนหนึ่งยังซึ้งตรึงใจ ตรึงใจเรา ฉันเฝ้าอิงแนบ
ลมโชยโปรยกลิ่นผกากรุ่น
รุ่งอรุณเริงรางสว่างฟ้า
เธอประคองประคอง
ห้องตรวจ 1A ค่ะ คุณประทีป พัฒนะ คุณลิขิต วินิจฉัยจินดา คุณสุวัฒน์ ศรีขจร ติดต่อเจ้าหน้าที่รับบัตรคิวห้องตรวจ 1A ค่ะ
ขอเพียงเธออย่าลืมวาจา ที่เคยสัญญากันไว้ในคืนนั้น
เรียนประชาสัมพันธ์นะคะ เชิญคุณเสถียร คุณเสถียร ดอกกุหลาบ คุณจินตนา คุณจินตนา ปานศรี คุณสุขใจ คุณสุขใจ นันทสันติ คุณวันวิสา คุณวันวิสา เพ็งผ่อง ติดต่อเจ้าหน้าที่รับบัตรคิวค่ะ
ประคองกอดยอดรัก
ญาติคุณมาค่ะ ญาติคุณมาเชิญได้เลยค่ะ
ขอเพียงเธออย่าลืมวาจา ที่เคยสัญญากันไว้ในคืนนั้น